สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับมาดูงานซ่อมกันบ้างนะครับหลังจากที่เข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้พอสมควรเลยหลายคลิปเลยนะครับคลิปนี้มาดูงานซ่อมกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฮบริดที่ซ่อมเสร็จแล้วกำลัง test จ่ายโหลดให้ลูกค้าอยู่นะครับนี่ sine wave ทุกอย่างค่ากระแสนะครับคลื่นออกมาสวยงามนิ่งกิ๊กเลยนะครับแบบนี้รอดแน่นอนปลอดภัยนะครับ นี่นะแบรนด์นี้นะครับตัวนี้เป็นตัว 24 โวลต์นะครับ 3.5 กิโลวัตต์นะครับเป็นไฮบริดไฮโวลต์นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผู้ช่วยกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็ตระกูลเดียวกันนะครับเป็นไฮบริดไฮโวลต์ตัวนี้ 48 โวลต์นะครับ 5,500 วัตต์นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ทำมาร่วมวันที่ 2 แล้วนะครับหลายคนเวลาเห็น MOSFET เห็น IGBT ช็อตเนี่ยชอบคิดว่าแค่เปลี่ยน MOSFET IGBT ก็จบมันไม่ใช่นะครับนี่นะอย่างตัวนี้ลุยมาเป็นวันที่ 2 กว่าจะเคลียร์นะครับ กว่าจะเคลียร์ชุดไดเสร็จกว่าจะเคลียร์สัญลักษณ์สัญญาณต่างๆเสร็จกว่าจะใส่ IGBT MOSFET ตัวใหม่เข้าไปเนี่ยนะครับเคลียร์อยู่เป็นวันเลยนะครับถ้าสัญลักษณ์หรือว่าสัญญาณต่างๆมันไม่ได้นะครับเราไม่สามารถเปลี่ยน MOSFET เข้าไปใหม่ได้นะครับ IGBT เช่นกันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับจนกว่าเราจะมั่นใจว่าชุดไดปกติสัญลักษณ์สัญญาณต่างๆมันพร้อมโวลต์ต่างๆภาคจ่ายไฟต่างๆหลายๆชุดเนี่ย มันต้องพร้อมจริงๆเท่านั้นนะครับจึงจะสามารถใส่ MOSFET หรือ IGBT เข้าไปใหม่ได้นะครับไม่งั้นนะครับใส่เข้าไปสุ่ม4สุ่ม5มันก็มีโอกาสสูงที่มันจะเสียหายพังอีกหรือไม่มันก็อาจจะไม่ทนทานอะไรอย่างนี้นะครับโดยส่วนมากเราจะไม่ได้ทำกันอย่างนั้นนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปที่อาจจะไม่รู้นะครับผมคิดว่าเปลี่ยนแค่ MOSFET นะครับสำหรับบางคนนะครับหลายคนบางทีก็ลองซ่อมเองก็มีโดยเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เข้าไปดื้อๆเลยแบบนั้นมันก็พังอีกอยู่ดีนะครับไม่ได้นะครับไอเปลี่ยนอะไรเนี่ยเปลี่ยน MOSFET เนี่ยพวกนี้เห็นไหม เปลี่ยนอะไรเปลี่ยน MOSFET นะครับมันเปลี่ยน5นาทีมันก็เปลี่ยนเสร็จนะครับแต่การเคลียร์ภาคไดเนี่ยบางทีทำเป็นวันๆก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็แจ้งให้ผู้รับชมได้ทราบกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางและก็เป็นข้อมูลวิเคราะห์ตัดสินใจเวลาส่งซ่อมเนี่ยฟังราคาประเมินซ่อมก็จะได้รู้ที่มาที่ไปเหตุผลว่าทำไมบางคนคิดว่าซ่อมแพงนู่นนี่นั่นนะครับบางคนเครื่องเสียอาจจะคิดอยากซ่อมเองก็ดูเหตุผลพวกนี้ประกอบด้วยคลิปงานซ่อมแนวทางงานซ่อมผมลงไปแล้วหลายคลิปลองไปย้อนดูก็ได้นะครับมันจะไม่มีคลิปใดเลยที่บอกว่าดูอยู่ดีๆจับเปลี่ยน MOSFET เลยได้มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับนะอย่างตัวนี้นะครับ IGBT ช็อตเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับเห็นไหมช็อตไป3แต่ MOSFET เนี่ยนะครับไปทั้งแถบเลย MOSFET 16 ตัวนะครับนี่กองอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวใหม่นะ นี่ MOSFET อีกเป็นแถวนะครับ IGBT ช็อต3แต่เราต้องถอดเนี่ยถอดยกออกมาเป็นแผงอย่างนี้เลย เพื่อที่จะตรวจสอบชุดไดนะครับ ชุดไดพวก opto drive พวกนี้ชุดจ่ายไฟพวกนี้ต้องพร้อมจริงๆ พร้อมแบบ 100% นะครับ ถึงจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปได้นะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่ได้มา แบบไม่ได้มาขู่หรือว่าไม่ได้มาคุยโอ้อวดอะไรนะครับ แต่หลักการทำงานจริง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่ใช่อยู่ดีๆ จับเปลี่ยนเลยได้นะครับ ต้องเคลียร์ภาคไดกันอยู่เป็นวันๆบางทีนะครับ สัญลักษณ์สัญญาณต่างๆ ถ้ามันยังไม่ได้เราก็ต้องแก้กันอยู่อย่างนั้น แก้กันอยู่อย่างนั้น ไม่มีว่าจะมาลองเปลี่ยน MOSFET ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ มันไม่หลักการมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น หลักการเราต้องเคลียร์นะครับ เคลียร์จนกว่าจะได้ เคลียร์จนกว่าจะปลอดภัย 100% ถึงใส่ IGBT กับ MOSFET เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะลดโอกาสเสี่ยงที่มันจะพังอีกให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ผู้ช่วยก็ทำอยู่นะครับ บอร์ดตัวนี้นะ ส่วนผมก็อยู่ข้างๆกันทำงานช่วยกันนะครับ ช่วงนี้งานเยอะ นะ ส่วนตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จนะครับ ทดสอบให้ลูกค้าอย่างที่บอกนะครับโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปไล่วงจรงานซ่อมต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทยอยทำลงแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ทำละเอียดมาก ช่วงนี้งานเยอะก็เลยจะเป็นคลิปอย่างอื่นซะส่วนมาก คลิปงานซ่อมอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับ ยังไงต้องขออภัยเพื่อนช่างไว้ด้วยสำหรับใครที่ติดตามงานซ่อมอยู่นะครับ นี่นะครับ มันจะต้องเคลียร์บอร์ดแบบนี้นะครับ R ทุกตัว SMD ชิปทุกตัวเนี่ยนะครับ จะต้องเคลียร์หมด เราถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ใช่สุ่ม4สุ่ม5ไปเปลี่ยนนะ ไม่จบแน่นอนนะครับ ใครคิดจะซ่อมเองก็ให้รู้ไว้ด้วยนะครับ จับเปลี่ยน MOSFET อย่างเดียวเนี่ย โอกาสได้กับโอกาสที่มันจะไม่ได้เนี่ยครึ่งๆนะครับ ไม่ใช่ครึ่งๆสิ โอกาสได้นี่แค่ 10% โอกาสที่จะระเบิดนี่ 90% เลยนะครับนะ อันนี้พูดกันตามตรงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ